อ่าสี่สี่สหายมานี่เร็ว สี่สหายว่าไง
เออพูดถึง
โย เอามือมามือมา มือมา มือมา เอามือมา มือมือ โอ้ย
ยกมือยกมือ
เอามือมา มือมา
เดี๋ยวสิสนเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ สี่กุมารสี่กุมาร สี่กุมาร
เอื้อยเอื้อยหนูว่ามีแต่ผู้หุ่น
สี่กุมาร อันไอ้ลงไปห้องมันก็ลงไปนำ
เออ เอื้อยหนูว่ามีแต่ผู้หุ่นดีๆนะ
ตอนนั้นเพิ่นใส่แม่มัน
ขอดไปใส่ขอด อันนี้แหละ เดี๋ยว
เอาเบิ่งบอกมือ
อะ
มือมือ
มือมาเอามือนี้มาให้แม่นี่มือนี้มา มา
มันบ่สอนเออ
ขอมือ
แต่สมุนอย่างเดียว
ขอมือมา เออเอามือมาเอามือมาให้แม่ก่อนมือมา มือมาก่อนหมุนก่อนเร็วๆเอามากระโยกมันโยกมันจังโตบ่อยู่ มึงนี่ อืม
อยู่มานี่ หาพ่อไหม ยกขึ้นมา หายกขึ้นมา
เขาอยู่ว่าไรแล้วเขาหนักโตเขา
ยกขึ้นมา ยกมาหาพ่อนี่ เดี๋ยว
ยกมือ
ยกมาหาพ่อนี่
ยกมือ มือยกมือ
อันนี้กี่เด็ดนี่ก็
อืม
เนื้อ
เอ้ยบายเขาแห้งเขาเจ็บโอ้ยเจ็บหลายบายเขานั่น
ยกแห้ง
มันทำอ่อยเด้
เออ
อืมต้องอ่อนมา
ลงไป
ให้ยกมาเนาะ
ลงไปเพิ่นเพิ่นไอ้ดีใจหั่นแล่นว่าหั่น
ยกพ่อมา อืม มักเล่นน้ำ
ไอ้หลอดมาเมื่อนั่นไอ้หลอดนั่งอยู่แก่นี่แหละกูก็ได้ขาหนา ก็จองแขกกูก็แน่
บ่เห็นโดนนะ
เออคือมันแนมไอ้หำจังซี่แหละ มันแนมเขา
ผู้ใด สิว่าได้เนาะ
เออ
ไอ้หลอดว่ามึงเนี่ยมึงคุยหยังรักกระดอแต่ไอ้หลอดนะ โย่ หายแหงเขียนนี่ก่อนเดียวหนึงไปนอนข้างอยู่ข้างโอ้เปล่า
มันมันไปเพียหำน้ำมันไปเฮ็ดจังซี่ใส่เขา